สวัสดีครับ วันนี้พบกันเช่นเคยเอาเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังในในห้องพิจารณาคดี มันมีเรื่องเกิดขึ้นมาก็คือเรื่องเกลี้ยกล่อมกับไกล่เกลี่ยความหมายมันต่างกันยังไง ท่านผู้ไกล่เกลี่ยครับท่านพึงสังวรไว้นิดนึงคำว่าเท่าเทียมคือผมไปในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจจากตัวผู้เสียหาย ส่วนฝั่งจำเลยก็มาในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากกรรมการบริษัทจากบริษัทประกันภัย แต่ท่านรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ผมบอกเลยศาลนี่อยู่ที่ถนนเจริญกรุงและเรื่องนี้ผมก็ทำหนังสือร้องไปถึงประธานศาลฎีกาแล้วผมไปไกล่เกลี่ยปรากฏว่าบอกผมว่าให้ผมเอาตัวความมาเพื่อมาร่วมไกล่เกลี่ยสภาพตัวความคือสภาพมาก็ไม่ได้ แล้วผมก็เลยย้อนผู้ไกล่เกลี่ยไปว่าท่านครับเออนั้นก็ให้กรรมการบริษัทประกันภัยมาด้วยแล้วผมจะพาผู้เสียหายมาท่านบอกผมยอกย้อน ท่านการที่เขาไม่รู้กฎหมาย มันแค่ไม่ได้รู้กฎหมายธรรมดา มันต้องรู้ทันเทคนิคทางกลยุทธ์ทางกฎหมาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอาตัวความมา การเอาตัวความมาได้คือการเกลี้ยกล่อมอย่างนั้นเหรอ แล้วท่านก็มาเล่าให้ฟังอ๋อมันคดีมันจะช้า ถ้าเกิดไม่รับเงินเลยเนี่ยมันจะอีกนานนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าศาลจะให้อีกเท่าไหร่ อย่างนี้เขาเรียกข่มขู่ท่านพึงสังวรไว้ด้วยสิ่งที่ท่านทำอ่ะมันไม่ใช่ไกล่เกลี่ยเพื่อประโยชน์ ท่านอย่าเข้าใจว่าว่าสิ่งที่ท่านทำอ่ะมันเกิดประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศล ท่านกำลังทำร้ายคนบางคนในครอบครัวของฝ่ายตรงข้าม สิ่งที่ท่านทำอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับหนึ่งท่านทำร้ายใคร ท่านทำร้ายทนายความชัดเจนเลยครับว่าท่านทำร้ายยังไง ทนายความมาเรื่องไม่จบก็คุยยาก ก็ผมรู้ทันท่านไง ผมเลยท่านเลยคุยกับผมยาก เนี่ยมันเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็บอกชาวบ้านบอกประชาชนไว้ก็แล้วกันว่าท่านไปไกล่เกลี่ยเนี่ยท่านต้องดูนะว่าไปไกล่เกลี่ยหรือไปเกลี้ยกล่อม ท่านถามเลยถามกลางโต๊ะเลยไม่ผิด จะไกล่เกลี่ยหรือเกลี้ยกล่อม ถ้าเกลี้ยกล่อมกลับไม่คุย แต่ถ้าไกล่เกลี่ยเราคุย เอาเป็นว่าระหว่างไกล่เกลี่ยกับเกลี้ยกล่อมวินิจฉัยให้ดีว่าจะไกล่เกลี่ยหรือเกลี้ยกล่อมโอเคนะ สวัสดีครับ